สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต คุณผู้ชมคะ บริษัท เอส เอ็น ซี Formal จำกัดมหาชนนะคะ เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนเครื่องปรับอากาศที่ใช้ในรถยนต์แล้วก็ใช้ตามบ้านด้วยนะคะ กำลังเข้าสู่chapter ของการเติบโตครั้งใหม่ ด้วยการค้นพบการผลิตสินค้าสำเร็จรูปนะคะ ที่เคยประสบความสำเร็จกับการคิดค้นเครื่องปรับอากาศมาแล้วนะคะ ซึ่งผู้บริหารบอกว่าสินค้าที่เขาค้นพบใหม่ครั้งนี้นะคะ จะเป็นการเพิ่มยอดขายให้ได้ในอนาคต และผู้บริหารจะเข้าไปทั้งในห่วงโซ่ที่เป็นต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเพื่อสร้างการผลิตแบบ Economy of Scale นะคะ กลยุทธ์อะไรที่บริษัทจะใช้ในการสร้างการเติบโตครั้งนี้ไปติดตามฟังกันค่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ห้าซึ่งเราอยู่กับมันมานาน เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าธุรกิจที่ที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะไม่ตกเทรนด์อย่างแอร์เนี่ยยังไม่มีสินค้าใดเลยที่มาทดแทนได้ New S Curve เนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็น Product ใหม่ๆที่เมื่อก่อนเราบอก
ค่ะ
เอ็น ซี ทำแอร์แอร์บ้านแอร์รถยนต์เดี๋ยวเราจะเห็น Product ใหม่ๆที่จะออกมาเรามีโรงงานต้นแบบเป็น Industry สี่จุดศูนย์ ซึ่งสำเร็จแล้ว
ค่ะ
เราจะขยายทั้งเครือให้เป็นอย่างนี้ให้หมดครับ
เพราะชีวิตจริงยังมีนักลงทุนอีกหลายสายสายสายข่าวลือเชื่อการลงทุนผ่านโซเชียลต้นสายเยอะ search ทุกเว็บโหลดทุกแอป ถ้าไม่ work งั้นลองสายนี้
สายสมาร์ท
พอสสาย SET Smart วิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานของบริษัทคัดกรองหุ้นที่ใช่สะดวกครบง่ายในเว็บเดียว นอกจากนี้ยังสามารถคัดกรองหุ้นเด่นดูราคาหุ้นแบบละเอียดวิเคราะห์งบการเงิน ลงทุนให้ smart กว่าด้วย SET Smart
แรกๆเราทำชิ้นส่วนพวกดัดท่อทองแดงดัดท่ออลูมิเนียมดัดท่อเหล็กอะไรที่เกี่ยวกับระบบแอร์ระบบถ่ายเทความร้อน พอหลังๆเรามาเพิ่มพลาสติก เรามาเพิ่ม sheet metal เรามาเพิ่มพวกระบบถ่ายเทความร้อนสุดท้ายมันก็กลายเป็น Product แต่นี้ Product เนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่จะมองว่า เอ เอ็น ซี ทำแอร์ <coughs> ใช่ ธุรกิจใหญ่เนี่ยเราทำแอร์แล้วก็ชิ้นส่วนแอร์แอร์บ้านแอร์รถยนต์ตอนนี้เราหันมาทำชิ้นส่วนพวก เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกตู้เย็นทีวี หม้อหุงข้าวในอดีตเราทำแล้วก็ตอนนี้เราจะผลิต <coughs> พวก สินค้าสำเร็จรูปเช่นทีวีเราผลิตแล้ว ตู้เย็นเครื่องซักผ้าเนี่ยเราก็กำลังคิดอยู่ว่าเราก็น่าจะทำเพราะเป็นแนวทางที่ เราจะได้กำไรจากงานต้นน้ำที่เราผลิตแล้วเรามีประสบการณ์ เราเคยคิดกันว่า <coughs> การประกอบ โอ อี เอ็ม เนี่ยมันเหมือนกับเราทำปลาเราถอดเกล็ดทำปลาแล้วก็ผัดพริกให้ลูกค้าแต่ประสงค์ประสงค์ของเราเนี่ยต้องการขายปลา เรายังเคยมีความคิดว่าเป็นไปได้ไหมเราจะประกอบให้ลูกค้าเนี่ยฟรี แต่ลูกค้าต้องซื้องานต้นน้ำเราหมด เพราะฉะนั้นกำไรที่นักลงทุนทราบเนี่ยงาน โอ อี เอ็ม เนี่ยกำไรน้อย สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ volume มันใหญ่มาก
ค่ะ
volume มันเป็นหลายพันล้านแต่งานต้นน้ำเนี่ยกำไรสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแต่ volume มันน้อยเพราะฉะนั้นทำอย่างไรล่ะเอาสองตัวเนี่ยมาบวกกันให้ได้ มันก็จะกลายเป็นครึ่งครึ่ง นะครับครึ่งหนึ่งกำไรเยอะครึ่งหนึ่งกำไรน้อยแต่ volume มันจะมันจะสูงขึ้น เป้าหมายสุดท้าย เราต้องการเป็นศูนย์รวมศูนย์บริการ ไม่ใช่เฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ใช่เฉพาะแอร์แต่เป็น Product อื่นเช่น ปีที่แล้วเนี่ยเราเริ่มทำพวก Tools Box Tools Box นี่ราคาดีนะฮะ งานยากบ้านเราเนี่ยตู้เล็กๆประมาณห้าหกแสนบาทนะครับเราเริ่มผลิตไปที่ ส่งไปที่อเมริกาแต่ลูกค้าเราเป็นบริษัทออสเตรเลีย เมื่อก่อนไปผลิตที่จีนแล้วก็มีปัญหาสองสามเรื่องอันนี้ย้ายฐานมาที่เมืองไทยนะครับแล้วเราก็ส่งออกไปที่อเมริกาแล้วก็ยุโรป ต่อไปเราจะส่งออกในอาเซียน นักลงทุนถ้าติดตามเนี่ยก็น่าจะทราบดีครับในอดีตเนี่ยเราเราคุยกับทีมงานนะครับว่า เราควรจะอยู่กับปัจจัยสี่นะครับปัจจัยสี่เนี่ยยาอาหารที่อยู่เครื่องนุ่งห่มอะไรทำนองนี้แต่เครื่องนุ่งห่มเนี่ยมันไม่ใช่ละเป็นปัจจัยสี่ก็ตามนะแต่อยู่เมืองไทยไม่ได้นะครับอาหารอยู่ได้อาหารนี่สุดยอด ยา <coughs> มันยังมีข้อกฎหมายนู่นนี่เยอะแยะ ที่อยู่อาศัย ก็เราทราบดีทีนี้เครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ห้าซึ่งเราอยู่กันมานานเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าธุรกิจที่ที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะไม่ตกเทรนด์อย่างแอร์เนี่ยยังไม่มีสินค้าใดเลยที่มาทดแทนได้นะครับเพราะฉะนั้นแอร์เนี่ยเรายังอยู่อีกอีกเราไปนานเรากำลังเปลี่ยนวิธีการผลิต วิธีการผลิตให้มันมีนวัตกรรมที่สูงขึ้นเช่น robot automation สามารถที่จะตอนนี้เราเราเรามีโรงงานต้นแบบเป็น Industry สี่จุดศูนย์ ผมนั่งนั่งคุยกับคุณนาวอยู่เนี่ยผมสามารถสั่งให้เครื่องจักรมาเดินได้
ค่ะ
แล้วก็ดูขีดความสามารถเครื่องจักรว่าตอนนี้ มันขาดทุนกำไรหรืออย่างไร เราสามารถที่จะไปเพิ่มผลิตภาพหรือ productivity ในสายการผลิตได้ ทั้งทั้งที่ผมนั่งคุยกับคุณเอาตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังสร้างโรงงานต้นแบบขึ้นมา ซึ่งสำเร็จแล้ว
ค่ะ
เราจะขยายทั้งเครือให้เป็นอย่างนี้ให้หมดครับ
New S Curve จากนี้ไปเนี่ยของ เอส เอ็น ซี สามปีข้างหน้าเนี่ยจะได้เห็นอะไรคะ
New S Curve เนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็น Product ใหม่ๆ
ค่ะ
ที่เมื่อก่อนเราบอก เอ เอ็น ซี ทำแอร์แอร์บ้านแอร์รถยนต์เดี๋ยวเราจะเห็น Product ใหม่ๆที่ที่ที่จะออกมานะครับ ย้อนกลับไปเมื่อสักครู่ว่า อพอสายการผลิตเราเนี่ยเปลี่ยนเป็น Industry สี่จุดศูนย์ มันทำให้เราสามารถควบคุมคุณภาพได้ ควบคุมเวลาได้ ควบคุม Cycle Time ได้ไอ้ productivity ได้ แล้วก็ต้นต้นทุนได้ <coughs> เดี๋ยว product ใหม่ๆ มันจะไหลมา
Product ของเรานี่คือเป็นเป็นช่วงไหนคะต้นน้ำกลาง
เป็นปัจจัยที่ห้าเป็นทั้งตัวเลย
เป็นทั้งตัวเลย
เป็นทั้งตัวเลย
ค่ะไม่ในมุมไหนคะมุมไม่เกี่ยวข้องกับสินค้าเดิมของเราเลยพวกแอร์อะไรพวกนี้
เป็นสินค้าที่ใช้ในบ้านแล้วกัน
อ๋อ
นะครับ แล้วเป็นเป็นสินค้าที่ใช้ในรถยนต์
อือหือแต่ไม่ใช่แอร์
แอร์เราทำอยู่แล้ว
ค่ะ
แอร์เราทำอยู่แล้ว
แต่อันนี้เป็นสินค้าใหม่เลย
เป็นสินค้าใหม่
ค่ะเป็น finish product เลยป่ะฮะ
เป็น finish product
อืมค่ะอันนี้คือ New S Curve ของเรา
ถูกถูกครับ
ค่ะแล้วเราได้เริ่มมีการทดลองตลาดยังคะ
ไม่ลูกค้าเรา ลูกค้ามาให้เราทดลอง ให้เราผลิตนู่นนี่ ลูกค้าทดลองแล้ว
แต่อันนี้คือเราติดแบรนด์ของลูกค้า
ใช่ใช่
เป็นอันนี้เป็น โอ อี เอ็ม อ่ะโอ
เป็นโอ
ดี เอ็ม
อี เอ็มเป็นโอ
เป็นโอ อี เอ็มค่ะ
อี เอ็ม พอเราเริ่มผลิตเป็น โอ อี เอ็ม เนี่ย ต่อไปเราจะเริ่มรู้ว่าไอ้สินค้าตัวเนี้ย มันมีจุดด้อยตรงไหน แล้วเราก็จะพัฒนาเป็น
ค่ะ
โอ ดี เอ็ม
ค่ะตอนนี้โรงงานเราเป็น สี่จุดศูนย์ สักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
สักสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่คะ
โอ้ผมต้องสร้างคนให้ได้ก่อนสักปีสองปี
อืม
<coughs> ซึ่งมันจะสอดคล้องกับไอ้ตัว product product ใหม่ที่มันจะมา
อ๋อ
มันจะใกล้เคียงกัน สิ่งที่เรากำลังมองตัวเลขไป เรามองสุดท้ายเลยคือ อี พี เอส มันต้องโต earning per share นะครับ return on asset เนี่ยมันจะแย่ลง มันจะแย่ลงนะครับ
อืม
return on equity มันจะดีขึ้น
อืม
แต่ earning per share เนี่ยเราพยายามที่จะรักษาและให้มันโตตรง earning per share ถามว่ามัน earning per share โตปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่สุดยอดเลยนะ ถือว่าดีมากนะ
ค่ะ
earning per share สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีเนี่ยที่มันโตขึ้น
ค่ะก็คือรักษาเงินปันผลเอาไว้
ถ้า earning per share มันดี เงินปันผลมันก็สามารถทำได้
ค่ะ
แต่แน่นอนอ่ะ แต่ถ้าธุรกิจเรายังต้องลงทุนไปเรื่อยๆได้เนี่ย payout เราอาจจะไม่สูงเหมือนเดิม แต่ผมพยายามรักษาตัว earning per share แล้วก็ dividend yield เนี่ยให้มันได้ เพราะว่าผมเชื่อว่านักลงทุนที่อยู่ผมมานานๆเนี่ยเขาหวัง dividend นะครับ ที่มันดีกว่าเงินที่ฝากธนาคารหรือมันดีกว่าพันธบัตร คาดว่าเป็นอย่างนั้น เราก็ทำอย่างนี้มา สิบสี่ ปีแล้ว
อือฮึ
เราปันผลสองครั้งมาตลอด แล้วพยายามดู ดูจากราคาหุ้นปัจจุบัน แล้วก็ดูจากกำไร แล้วดูจากเปอร์เซ็นต์ dividend yield ว่ามันควรยังไงตัวเลขที่มันเหมาะสม แล้วเราก็นำเสนอไปที่บอร์ด
ค่ะ ตั้งแต่เข้าตลาดหลักทรัพย์มาเนี่ย สิ่งที่คุณสมชัยเนี่ยให้ความสำคัญมากที่สุดเนี่ย เกี่ยวกับการเติบโตของบริษัทเนี่ย เราให้ความสำคัญกับในตัวเลขทางการเงินไหนมากที่สุดเลยคะ
Earning per share ฮะ Earning per share คือโตแล้วโตทะลุฟ้า Earning per share ต่ำลงไม่รู้โตทำไม แต่แน่นอนนะถ้ามันไม่มียอดขายโต Earning per share มันก็ไม่เกิด
อืม
ไก่กับไข่
ค่ะ
Earning per share มันจะสูงได้เนี่ย ต่อเมื่อยอดขายต้องมาก่อน แต่พอยอดขายมาก่อนเสร็จเราก็ต้องมาบริหารเรื่องกำลังการผลิตเรื่องการจัดการภายในถูกไหมครับ
ค่ะ
เรื่อง supply chain เรื่องซื้อ แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องก็ไหลมาหมด ยอดขายก็มา แต่ถ้ายอดขายไม่มา earning per share ก็ไม่เกิดแต่ถ้ามันมาแล้วเนี่ยเราต้องทำให้
ค่ะ
earning per share เนี่ยมันโตขึ้นตลอดเวลา
ค่ะที่ผ่านมาโตทุกปีไหมคะ <coughs> Earning per share
บางปีไม่โต แต่ปันผลเนี่ยผมพยายามทำให้ dividend yield สม่ำเสมอ
อ๋อ ค่ะ แล้วสิ่งที่เป็นความตั้งใจของเราจากนี้ไปเนี่ย เราจะให้มันโตปีละกี่เปอร์เซ็นต์คะ earning per share ความตั้งใจของเรา
คือคิดได้นะคิดได้นะ
รักษาระดับการเติบโต
แต่ทำได้ไหมไม่รู้สิบเปอร์เซ็นต์นี่
ค่ะ
perfect เลย สิ่งที่ เอ็น ซี จะอยู่ได้ต่อเมื่อคือผมต้องสร้างทีมที่แข็งแกร่งขึ้นมา แล้วก็ต้องมีนวัตกรรมที่ดีนะครับสองอย่างเนี่ยมันจะทำให้ เอ็น ซี อยู่รอด มันไม่ได้หมายความว่าผมจะต้องทำธุรกิจเก่านะ ถ้าเรามีทีมที่เก่ง เรามีนวัตกรรมที่ดีเนี่ยเดี๋ยวสินค้าใหม่ๆมันจะไหลมาทดแทนสินค้าเก่าๆ แต่ที่เรียนให้ทราบว่ายังไม่มีสินค้าไหนที่จะมาแทนแอร์ได้ สามปีห้าปีเนี่ยผมว่าน่าจะยังอยู่สบาย
อืม
แต่ผมบอกว่า เอ็น ซี ต้องมีวันต้องมีวันเลิกลา ไม่มีธุรกิจไหนที่ไม่มีวันเลิกลาหรอกฮะ ยังไงก็ต้องมีแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ เราก็ต้องพยายามตื้อ พยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์
ด้วยลักษณะของ เอส เอ็น ซี นะคะ เป็นเหมือน บี ทู บี และสิ่งที่สำคัญก็คือเป็นผู้รับจ้างผลิต บริษัทก็เลยบอกว่าจะพัฒนาไปสู่เรื่องของการร่วมกันคิดค้นพัฒนากับลูกค้าด้วย ด้วยรูปแบบโมเดลแบบนี้นะคะ กูรูประจำรายการของเราทั้งสองท่านนั้น จะประเมินมูลค่าหุ้นอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ก็เราอยากลงทุนแล้วนี่น่ะ
ฉันว่าแกนะ น่าจะเหมาะกับกองทุนรวมมากกว่า มันคือการที่เอาเงินมารวมกัน แล้วก็ให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเอาเงินไปลงทุนต่อ
แล้วไงอ่ะมันดีกว่าการที่เราเลือกซื้อหุ้นเองตรงไหน
เพราะว่าจะมีผู้จัดการกองทุนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญน่ะช่วยเลือกการลงทุนให้เรา
โอ้ยรอดอะ
กลับเข้ามาช่วงนี้นะคุณผู้ชมคะเราไปฟังการวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัทนี้จริงๆบริษัทนี้ก็เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นานแล้วนะคะบริษัท เอส เอ็น ซี Formal จำกัดมหาชนนะคะใช้ชื่อย่อในการซื้อขายว่า เอส เอ็น ซี นะคะบริษัทนี้เขาบอกว่าเป็นบริษัท แล้วก็บริษัทย่อยผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์สำหรับเครื่องปรับอากาศนะคะที่ใช้สำหรับยานพาหนะแล้วก็เครื่องทำความเย็นรับจ้างผลิตแล้วก็ประกอบเครื่องปรับอากาศสำหรับที่อยู่อาศัยทำความเย็นซ่อมแล้วก็ผลิตแม่พิมพ์นะคะแล้วก็กูรูประจำรายการของเราพร้อมอยู่แล้วค่ะดรนิเวศเหมวชิระวรากรนักลงทุนหุ้นคุณค่าและดรวิสิตองค์พิพัฒนกุลนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณวิสิตคะบริษัทนี้อยู่ในตลาดนานแล้วนะคะจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะจริงๆแล้วถ้าดูผลประกอบการเขาย้อนหลังเนี่ยก็โอเคนะคะคุณวิสิตเขาเขาก็เหมือนจะโตขึ้นมาแบบต่อเนื่องเหมือนกันแต่ว่าอาจจะโตไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะคุณวิสิตคะถ้าจะวิเคราะห์โมเดลของบริษัท
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
เอส เอ็น ซี เนี่ยคุณวิสิตดูอะไรบ้างคะ
ครับเอ่อก็สรุปง่ายๆครับบริษัทเนี่ยผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์ในเครื่องปรับอากาศและเครื่องทำความเย็นนะครับพูดง่ายคือหนึ่งอาจจะต้องวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมเขาก่อนนะครับอันที่หนึ่งก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าของเขาเนี่ยเป็นกลุ่มผู้ผลิตไฟฟ้าเช่นเครื่องปรับอากาศนะครับตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับส่วนใหญ่ของบริษัทเนี่ยเป็น โอ อี เอ็ม แล้วนะครับก็คือผลิตตามคำสั่งลูกค้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือลูกค้าของบริษัทเนี่ยขออนุญาตระบุชื่อนะครับซึ่งก็คือระบุใน ห้าสิบหกขีดหนึ่งด้วยเนี่ยอาทิเช่นไดกินมิตซูบิชิ
ค่ะ
แอล จี ซัมซุงหรือไฮเออร์ต่างๆเนี่ยนะครับฉะนั้นเนี่ยกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มลูกค้าผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับอีกกลุ่มที่สองเนี่ยเป็นผู้กลุ่มกลุ่มผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์นะครับก็คือ บริษัท เอส เอ็น ซี Former เนี่ยก็คือผลิตเครื่องปรับอากาศที่ใช้ในยานยนต์นะครับ
ค่ะ
ลูกค้าบริษัทอาทิเช่น Isuzu Toyota Honda แล้วก็นิสสันต่างๆเนี่ยนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับยอดขายยานยนต์ยอดการผลิตรถยนต์นะครับ ยอดการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องปรับอากาศนะครับมีผลต่อยอดขายของบริษัทนะครับเพราะว่าอันนี้คือก็คือเป็นผลจากการเอ่อ end user เขาเลยนะครับและบริษัทส่วนใหญ่เป็น โอ อี เอ็ม นะครับการวิเคราะห์เนี่ยอาจจะต้องวิเคราะห์หนึ่งก็คือเรื่องการแข่งขันนะครับอันที่สองเนี่ยต้องวิเคราะห์เรื่องอัตรากำไรขั้นต้นนะครับเพราะว่าอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยมีผลต่อเรื่องเกี่ยวกับกำไรของบริษัทนะครับ เขาจะเก่งมากนะครับในเรื่องของการผลิตเรื่องเกี่ยวกับ พวกท่อเหล็กเออพวก ท่อทองแดงนะครับท่อทองแดงท่ออลูมิเนียมเนี่ยบริษัทมีความเชี่ยวชาญมากนะครับจุดแข็งก็คือว่าเรื่องประสิทธิภาพในการผลิตนะครับเข้าใจว่าบริษัทเนี่ยใช้ robot เกือบทั้งโรงงานนะครับจะสังเกตนะครับว่าจุดแข็งของบริษัทเนี่ยคือเรื่องวงจรเงินสดนะครับวงจรเงินสดของบริษัทเนี่ยถือว่าดีมากนะครับก็คือพูดง่ายว่าผลิตของหนึ่งชิ้นเก็บเงินขายแล้วเก็บเงินมาเนี่ยใช้เวลา หนึ่งถึงสาม วันเท่านั้นเองนะครับบางปีเนี่ยวงจรเงินสดเนี่ยเร็วกว่านั้นด้วยนะครับ
อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการผลิตต่างๆเนี่ยประสิทธิภาพในการผลิตต่างๆเนี่ยการใช้ robot เข้าไปเนี่ยถือเป็นจุดแข็งของบริษัทนะครับ
อืมค่ะ อันนี้คือเป็น เขาเรียกจุดแข็งของเขาหลักๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราประเมินมูลค่าหุ้นกันอีกทีนะคะกับคุณวิสิตนะคะถ้าใครอยากจะลงทุนใน
ครับ ครับ
เอส เอ็น ซี นะคะ
ครับ
อาจารย์นิเวศค่ะ อาจารย์มอง เอส เอ็น ซี ยังไงคะ ทางคุณวิสิตบอกว่าเขาอยู่ในกลุ่มของ Old Economy นะคะ แต่ว่าในแง่ของตัวเลขทางการเงินเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ อาจารย์มองยังไงบ้างคะ
อันแรกก็คือว่า เขาเนี่ย เหมือนกับว่าลูกค้าเขาอาจจะไม่ได้แบบ ใหญ่ขนาดนั้น ยี่ห้ออาจจะเยอะกว่านี้ใช่ไหม คือลูกค้าแต่ละรายที่มาซื้อเขาเนี่ย จ้างเขาผลิตชิ้นส่วนเนี่ยอาจจะเป็นเป็นขนาดไม่เท่ากับพวกรถยนต์อย่างนี้ดีกว่า เพราะนั้นเขาก็มี power เหมือนกันนะเขาก็มี power ทีนี้การตั้งราคาของเขาเนี่ยเขาก็อาจจะแบบ cost plus จริงๆส่วนใหญ่ก็ cost plus นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนในการผลิตของเขาเนี่ย ต้นทุนในการผลิตชิ้นส่วนของเขาเนี่ยน่าจะต่ำกว่าคู่แข่ง นะเพราะว่า economy of scale เขาเยอะมากเขาเยอะมากเขาแบบโอ้โห supply อันดับสองอาจจะต่างกับเขาเยอะหรืออะไรกันแล้วแต่เนี่ยแต่ว่าเขาเนี่ย พอที่จะมี margin เพราะเขาสามารถลดต้นทุนเขาแต่เขาผลิตเยอะใช่ไหมเขาก็ใช้ พวกอะไรเครื่องอะไร เอ่ออะไร automation อะไรต่างๆเขาคุ้มที่จะทำเพราะเขาผลิตเยอะไปดูตัวเลขในอดีตเนี่ยน่าทึ่งนะน่าทึ่งกำไรเนี่ยสม่ำเสมอมาก
ค่ะ
รายรายรับก็สม่ำเสมอมากนะไม่ค่อยเพิ่มหรอกในช่วงที่ผ่านมา ล่าสุดเนี่ยที่เพิ่มหนักคือปีหกสาม บริษัทนี้เป็นบริษัทจ่ายปันผลเนี่ยโอ้โหผมว่าใช้ได้เลยนะจ่ายปันผลแบบ dividend yield นี่ เอ่อหก หกเปอร์เซ็นต์ ลองไล่ไปดูนะปีหกสิบ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หกหนึ่ง หกจุดหก ปีหกสอง สิบเปอร์เซ็นต์ หกสาม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ล่าสุด ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวเนี้ยผมว่าบริษัทเนี้ยลงทุนแล้วปันผล หรือ dividend yield ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่า sustain มีโอกาสเพิ่มด้วยถ้าถ้าอย่างที่คาดไว้เป็นจริง นะครับนะ ก็จะมีจุดอ่อนนิดนึงตรงที่ว่า ทำพวก old economy เนี่ยคำถามก็คือว่าเฮ้ยอีกหน่อย
ค่ะ
มันจะ ใช้น้อยลงก็เปล่าอะไรหรือเปล่าใช่ไหมซึ่งผมก็ดูดู ก็อาจจะไม่นะเพราะแอร์เนี่ย จะโอนยังไงคนก็ยังใช้อยู่ใช่ไหม
ทีนี้มาถึงในมุมของนักวิเคราะห์แล้วกันนะคะเมื่อสักครู่คุณวิสิตก็ได้บอกให้ฟังนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีจุดมีจุดที่อาจจะต้องน่ากังวลใจอะไรแล้วก็จุดแข็งอะไรบ้างทีนี้ในแง่ของการประเมินมูลค่าหุ้น เอส เอ็น ซี ที่บอกว่าเป็น Old Economy นี่เราต้องดูอะไรบ้างคะ
ครับปกติ low economy เนี่ยก็คือว่าเขาสามารถแข่งบนเรียกว่าต้นทุนนะครับก็คือว่าถ้าดูจาก
ค่ะ
Porter Analysis เนี่ยก็คือเรื่อง cost competition ของเขาเนี่ยถือว่าถือว่าดีมากนะครับเรื่องของ cash cycle เรื่องของเทคโนโลยีในการผลิตต่างๆเนี่ยเออผมคิดว่าบริษัทก็คือเรียกว่าเป็นเป็นมาถึงจุดเรียกว่าเกือบจะดีสุดของเรียกว่าในการผลิตนะครับ
ค่ะ
ในแง่ของ valuation เนี่ยราคา price per book value เนี่ยอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง เท่าเนี่ยนะครับ พี อี เนี่ยอยู่ เก้า เท่านะครับ อาร์ โอ อี อยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าไงในแง่ของ price per book กับ อาร์ โอ อี เนี่ยบริษัทถือว่า under value นะครับ
อืม
ในแง่ของเงินปันผลเนี่ยนะครับปันผลเนี่ยสามปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ระหว่าง เจ็ดสิบห้า ตังค์ถึง หนึ่ง บาทต่อปีนะครับนั่นหมายความว่าบริษัทเนี่ยก็จ่ายปันผลหรือว่าค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ
เรื่องของ ความสามารถในการแข่งขันเนี่ยบริษัทอยู่มานานมีต้นทุนในการทำงานที่ต่ำนะครับฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าบริษัทเนี่ยคือสามารถแข่งขันได้ในภาวะเรียกว่า
ค่ะ
old economy นะครับฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้ามองมองเป็นหุ้นก็คือเป็นหุ้นที่เรียกว่าเอ่อสามารถที่จ่ายปันผลได้สม่ำเสมอครับ
แล้วถ้าประเมินมูลค่าหุ้นนี่ก็คือราคายัง under value อยู่ถ้าเปรียบ
ใน ในแง่ของ dividend yield นะครับในแง่ของ
ค่ะ
price per book กับ อาร์ โอ อี นะครับ
ค่ะ
พี อี เนี่ยคือต่ำสิบเท่าก็ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับ
ค่ะอาจารย์นิเวศขาสำหรับ เอส เอ็น ซี เนี่ยถ้านักลงทุน สไตล์อาจารย์เนี่ย ควรจะประเมินยังไงดีคะถ้าถ้าจะลงทุนความเหมาะสม
คือคือตรงนี้เนี่ย ประเมินโดยมาตรฐานปกติได้เลยนะคือเอาทุกตัวมาประกอบได้เลยนะครับมันเป็น old economy คือใช้ asset ด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลาใช้ asset เนี่ยเราต้องดู price per book price per book สูงๆไม่ได้นะถ้าสูงๆแปลว่าเฮ้ยคุณกำลังตี
อืม
asset ที่เป็น hard asset ในราคาที่เกินไป ซึ่งของเขาประมาณ
ค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยซึ่ง reasonable เลยนะ
อือฮึ
พี ก็ประเมินได้เพราะความสม่ำเสมอของกำไรเขาดีนะ
ค่ะ
ดูจากอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ โครงสร้างการ pricing ของอะไรของเขาเนี่ยผมว่าเขาเป็น cost plus นะแต่ว่า plus บางๆแต่ว่า cost plus และเขา control ตรงนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นคือจริงๆก็ พี ก็ใช้ได้นะ dividend ก็ใช้ได้เลยนะก็สม่ำเสมอมากและดีมากนะใช้ได้
อืม
แต่จริงๆทุกตัวเนี่ยโดยมาตรฐานทั้งหมดผมคิดว่าแล้วก็อย่าง อาร์ โอ อี เนี่ยว่า ธุรกิจตรงนี้น่าทำไหมที่ อาร์ โอ อี สิบสองนี่จริงๆก็ก็ใช้ได้เลยนะนาทีเนี่ยใช้ได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าจริงๆก่อนหน้าเนี่ย อาร์ โอ อี ของเขาสูงกว่านี้นะใช่ไหม อาร์ โอ อี ของเขาเนี่ยเคยสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี หกสิบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์ปีหกหนึ่ง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ปีหกสองแต่ยี่สิบสี่ปีหกสองอาจจะผิดปกตินิดหน่อยที่มีรายได้พิเศษ แต่ลงมาเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จริงๆอันเนี้ยใช้ได้นะเพราะว่า นาทีเนี่ย อาร์ โอ อี มันต้องสัมพันธ์กับดอกเบี้ยด้วยถ้าดอกเบี้ยมันต่ำมากขนาดนี้คุณทำธุรกิจแล้วคุณเอาเงินมาลงทุนแล้วได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยมัน work เลยไงมันมันใช้ได้ คือโดยรวมทั่วๆไปผมว่าตัวเนี่ย ไม่ไม่แพงนะไม่แพงอาจจะเรียกว่า under value ก็ยังพูดได้ในระดับหนึ่งนะแต่ว่าเขาก็คุณจะหวังว่าโตเร็วๆแบบเป็นเรื่องหุ้นเก็งกำไรก็ไม่ได้หรอกเขาก็โตไปเรื่อยๆนะรับงานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่โชคดีก็ก็ก็ใจเพิ่มขึ้นถ้าไม่โชคไม่ดีก็ทรงๆไปเนี่ยก็ยังคุ้ม
อืม
ก็ยังคุ้มนะปันผลปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ค่ะ
นะแล้วก็อย่างอื่นก็มั่นคงนะไม่มีปัญหาอะไร พี อี ขนาดสิบเท่า
ค่ะ
sustain นะแต่ผมยังเชื่อว่าเขาน่าจะโตได้บ้างนะโตได้บ้าง
ค่ะ
ที่จริงเขาเพิ่งขยายงานไปนะก็คงเห็นว่าเป็นเป็นโอกาสอะไรเป็นอะไรต่างๆนะมันก็จะมีปัญหานิดๆหน่อยๆเช่นเฮ้ยอุตสาหกรรมพวกเนี้ยในที่สุดเมืองไทยก็จะก็จะหายไปอะไรไปแต่มันก็ไม่หายเร็วนะเพราะว่าพวกแอร์พวกอะไรต่างๆก็ยังใช้อยู่รถยนต์เนี่ยถึงแม้มีรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยสุดท้ายรถยนต์ไฟฟ้าที่จะมาขายเมืองไทยก็ต้องผลิตเมืองไทยอะไรใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้ก็มีนะจีนเจิน อะไรหลายบริษัทก็เริ่มมากะว่าจะผลิตรถไฟฟ้าก็ต้องใช้แอร์อยู่ดีนะเพราะว่ามันมันแอร์มันเป็นประเทศไทยประเทศร้อนยังไงก็ต้องใช้
ค่ะ อือฮึ
ก็ดูหลายๆอย่างหรือว่าแอร์ตามบ้านจริงๆก็ถือว่าอิ่มตัวแต่ว่ามันก็มี replacement ตลอดใช่ไหมมันก็มีการใช้ตลอด อ่าแล้วก็ที่สำคัญคือว่าคนใหม่ๆเขาก็คงไม่อยากเข้ามาแข่งขันอะไรมากมายหรอกยิ่งจะบอกคุณเริ่มต้นใหม่นี่ไม่มีใครทำหรอกนะเพราะว่า คุณกลัวจะสร้าง capacity เท่าเท่าบริษัทเนี่ยมันไม่ไหวไง
ค่ะ
แล้วคุณจะทำไงขาดทุนมา ตั้งนานกว่าจะขึ้นมาอะไรมา
อืม
ก็ผมว่าโดยรวมเนี่ย fair value และหรือหรือ under value หน่อยๆนะผมว่าตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะเอ่อเหมือนแบบเขา
พอใช้ได้ เหมาะสำหรับ long term ที่เป็น อยากได้ปันผลด้วยใช่ไหมอยากได้ปันผลที่ดีด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะอาจารย์ให้เป็นหุ้นประเภทไหนคะ
เป็น value นะความรู้สึกของเป็น value หุ้นตัวนี้
เป็น value เลยคะอาจารย์
เป็น value คือถูกใช้ได้ลงทุนแล้วแบบปลอดภัยแล้วอะไรต่างๆเป็น value ดีกว่านะโตก็โตก็พูดยากแต่เขาก็พยายามโตอยู่นะผมยังไม่รู้ว่าตอนที่เขาขยายไปปีหกสามจะทำอะไรที่มันจะโต
อ่า อืม
แต่ว่าถ้าเกิดทำไปแล้วไม่ success ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเพราะลงทุนไปเยอะมากแต่ถ้าถ้าประสบความสำเร็จตรงนั้นน่ะจะเป็นตัวที่อาจจะเป็นตัวขับดันหุ้นได้นะ
ค่ะ อ่า
ถ้าเกิดปีหกสี่หกห้ามันเริ่มเฮ้ยกระโดดขึ้นมาหน่อยนะเพราะว่าไปขยายงานตรงนั้น
ค่ะ
นะก็ต้องดูต่อไปอีกนิดหนึ่งนะ
อืมค่ะแต่อาจารย์มองว่า ห้าร้อยล้านบาทกำไรเขาน่าจะทำได้
value แต่กำไรห้าร้อยล้านบาทเนี่ยผมว่าก็ทำได้แบบชัดเจนเพราะที่ผ่านมาตลอดเนี่ยสี่ห้าร้อยเนี่ยก็ทำได้ตลอดอะแต่ปีปีที่แล้วที่ขยายงานมาเลยมาก็ขายเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นล้านจากเจ็ดพันก็เจ็ดพันก็ก็ได้สี่สี่ห้าร้อยอยู่แล้ว
ค่ะ อ่าฮะ อืม
ใช่ไหมเพราะจริงๆตัวเนี้ยผมว่าห้าร้อยล้าน
ค่ะเอาละค่ะก็สรุปได้นะคะสำหรับ
อยู่
เอส เอ็น ซี ที่ทั้งสองท่านมองก็คือเป็นหุ้นที่พื้นฐานกิจการค่อนข้างดีนะคะแล้วก็สิ่งที่ค่อนข้างเห็นตรงกันก็คือราคาตอนนี้นะคะยัง under value อยู่นะคะเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์นิเวศบอกว่ารอดูอยู่ก็คือสิ่งที่เขาทำนะคะถ้าสมมติว่าเขาสามารถที่จะทำพลิกในเรื่องของกำไรและรายได้ได้ในปี หกห้า หกสี่ หกห้า ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจและอาจารย์ก็บอกว่าเป็นหุ้น value stock ด้วยนะคะคุณวิสิตก็มองว่าเป็นหุ้นปันผลนะคะแล้วก็ ดี อี ก็น่าสนใจนะ พี อี ก็ต่ำด้วยนะคะกำไรก็สม่ำเสมอแล้วก็มีเงินปันผลแล้วก็ อาร์ โอ อี ก็ดีเหมือนกันนะอาจารย์แล้วบอกว่าราคาตอนนี้ถือว่าไม่แพงนะคะใครที่สนใจอยากจะลงทุนก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ลงทุนได้แต่ว่าก็อาจจะคาดหวังการเติบโตแบบเซ็กซี่หวือหวาอาจจะผ่านพ้นช่วงนั้นไปแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากนะคะขอบพระคุณดรนิเวศแล้วก็ขอบคุณดรวิสิตเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับรายการ Business Model นะคะเราจะวิเคราะห์โมเดลธุรกิจจุดแข็งของธุรกิจจุดอ่อนของธุรกิจนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญสำหรับเรื่องของการลงทุนก็คือการประเมินมูลค่าหุ้นนะคะรายการเราก็จะเป็นเข็มทิศในส่วนนี้ให้นะคะวันนี้ดิฉันนวรัตน์เจริญพินลาไปแล้วเราพบกันใหม่วันพุธหน้า สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
กระแสความดังเซิร์ฟสเก็ตส่งผลให้ธุรกิจขายสเก็ตได้รับอานิสงส์ขายดิบขายดีโตสวนกระแสช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ